ใบ้คำอ่านปาก ถ้าได้น้อยกว่าแปดข้อหอมแก้มกันเอง
แล้วถ้าผมชนะ
อ้าวตายแล้ว
ถ้าชนะ เอาบันไลไส้ละ
อ้าว
เอาละ
ถ้าเขาชนะ
เออ
ก็จีหอมแฟง ได้
โอเค ผมโอเคผมโอเคผมโอเค
เอออันนี้แหละ
อ่าอ่าได้
เฮ้ยพวกเราสู้ๆนะ
ครับผม อ่า
ริมฝีปากเดี๋ยวฉันมันไม่นุ่มตรงไหนครับคุณ
โอเคพี่ยอมพี่ยอมพี่ยอมอ่าพี่ยอม
โอเคได้ค่ะ
โอเค
เริ่มไม่ค่อยอยากชนะแล้วอยาก
เฮ้ยสู้ๆนะเสร็จ
เพื่อหนึ่งหมื่นของคุณอาย
ครับผม อ๋อใช่ครับ
ใส่หู
ครับผม
หมดชื่อละครเก้าสิบวินาทีเริ่ม
เมืองมายา
เมืองมายา
เออ
ง่าย
ดงผู้ดี
ดงผู้ดี
เออ
ข้ามครับ สงครามนักปั้น
หนู
สงครามนักปั้น สงครามนักปั้น ข้ามครับ
ข้าม
รักนะเป็ดโง่
พูดมา
อะไรมีชู้
รักนะเป็ดโง่
พูดมา
อ้าว
รักนะเป็ดโง่
พูดมา
พูด
คณะหมูกรอบ
นาคี นา
นาคี
เออ บ่วงรักซาตาน
พูดมาพูดมา
บ่วงรักซาตาน
บ่วงรักซาตาน
เออ
ข้ามครับ
อ่า
ราชินีหมอลำ
ราชินีหมอลำ
เออ
ข้ามครับ
อุ้ยทำไมล่ะ
ครับครับ
หน้ากากแก้ว
หน้ากากแก้ว
เอ้ย
แอบรักออนไลน์ แอบรักออนไลน์
แอบรักออนไลน์
เออ
บุพเพสันนิวาส บุพเพสันนิวาส
พุ่มพวงดวงจันทร์
โอ้ย
อ้าวอ้าว
ข้ามข้ามครับ หลงเงาจันทร์
หลงเงาจันทร์
รูปทอง รูปทอง
รูปทอง
เออ
ขอเกิดใหม่
ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ
ใกล้ๆเธอ
เออ หมดเวลา โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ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 เมื่อกี้ตกลงยังไงนะถ้าน้อยกว่าแปดไอ้สองคนนี้หอมกันเอง
แต่ถ้ามากกว่าแปด
ใช่ครับ
ก็จิหอม
ก็จีหอมแฟง
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กูจะเชียร์มันทำไมเนี่ย
คุณเตรียมตัวเลยค่ะ คุณแฟง
พี่เจตบุพเพสันนิวาส
เออพี่เจตไปไหนอ่ะ
คณะหมูกรอบอะไร
คณะหมู
อะไร ไม่ได้สั่งกับข้าว
อันนี้น่าจะหิวน่าจะหิว
สงครามนักปั้นนี่ง่ายๆได้ได้ได้เออ
เกือบไม่ได้นะสงครามนักปั้นอ่ะเขาเล่นเองต่างหากกว่าเขา
ทำไมได้ไปไปทางไหน
เออ
ตั้งหลายรอบกว่าจะสงครามนักปั้น
ปั้นปากอยู่นะ
ไม่ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลยมีแต่คณะหมูกรอบพุ่มพวงดวงจันทร์อะไร
ไม่รู้เลยเหรอ
เออ บุพเพสันนิวาสพุ่มพวงดวงจันทร์
เอ
อ๋อ
อ
แต่ไม่รู้ได้ไปกี่คำเหมือนกันนะ
ผ่านไปเยอะนะฮะโอ้โหไม่รู้ว่าจะได้ไป
แต่ก็ข้ามเยอะนะ
ข้ามเยอะเหมือนกันนะครับผม
โอ้ย อยากรู้
ต้องการมากกว่าแปดข้อเพื่อคว้าหนึ่งหมื่นให้คุณอายเพื่อนำไปเป็นเอ่อ เงินทุนในการดูแลคุณพ่อต่อไป
ค่ะ
และเจดกับพลอยทำได้ทั้งหมด